ทางมานานแค่ไหนอะ เออ ประมาณหนึ่งเดือนเลย1 เดือนแล้วเหรอ นี่เราเดินทางนานอย่างนี้เหรอ ก็ใช่เราหลงป่าเราหลงที่นี่ โอ้เฮียนั่นอะไรอ่ะ เอ้ยนั่นบ้านนี่ เย้เราเจอบ้านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วว่าแต่ด้านบ้าน บ้านใครวะ กูไม่รู้ กูเจอจนขาหักกูเจอจนเท้าแม่งกูหักไปหนึ่งข้างแล้ว เออใช่ไปเถอะ นายคิดว่าเจ้าของบ้านคือใครวะกูไม่รู้ อยู่นี่ไง โอ้ ฮะ เอออะไรวะเนี่ยแล้วของกูหายไปไหนหมดวะ เออ เดี๋ยวนะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม เพื่อนเพื่อน มีอยู่ตรงนี้ไหม ไม่ได้ยินใครเลย อ้อโอ้โอ้โอ้โหโอ้โอ้หัวกูโอ้ วะมันเป็นอะไรอ่ะโอ้ ดูทางมันดิ ฮะไม่ด้านหน้ามึงอ่ะ โอ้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 อ๋อไม่น่าโชคดีนะ แล้วอีกไม่นานฉันจะฆ่าพวกนายทิ้งซะ อ่ะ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  คุณปากนี่ไอหมูอ้วน เออแล้วไงต่อ ตามบทแล้วมึงไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ใช่เหรอเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ง่ายอะเราจะทำยังไงดีวะเราทีนี้อ่ะกูจะไปรู้ไหมไอ้เหี้ยตอนนี้เราต้องหาทางออกจากที่นี้ได้เว้ย เอาทางออกเหรอ อ๋อ ลงไปด้านล่างไง นั่นไงทางออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ทำยังไงดีอ่ะ เออมันปิดอยู่เราต้องไปหาของก่อนนะ นายต้องระวังด้วย ไม่ทันแล้วจ้ะ ฮะ เงี้ยว อู วัวกู อ้า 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 อูอีอี โอ้ นั่นแกนนี่ ไม่ใช่แกนนี่ใครวะ ก็คือพิกกี้ ใครพิกกี้วะไม่รู้จัก เออ มัวแต่พูดมากไปแล้วไอ้เหี้ยว่ายข้ามหัวแม่งเลย เกรงใจกูบ้างเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นปืนนี่ เย้ เอาใช้ไม่ได้ ทำไมใช้ไม่ได้ อ๋อ ไม่มีกระสุน เดี๋ยวไปเก็บกระสุนมาแป๊บนะ อ่ะ เออ ได้กระสุนมา ว่าไงจ๊ะ เสือกควยอะไรไอหมูอ้วน โอ้ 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 เกมไม่ได้เล่นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ กูรู้ แต่อย่าเสือกได้ไหม เอาไปเลย อีกหนึ่งนัด โอ้โห ตอนนี้พิกกี้ได้ติดโนสติ stun ประมาณ 20 วิ ไอ้เหี้ย อีขนาดนี้นี่ stun เองเหรอ กูไปหาค้อนมาก่อนแล้วกันนะ นั่นไง แต่มันต้องใช้กุญแจสีส้มอ่ะ ไม่ใช่ ดูใกล้ๆนี้ กูว่าอันนี้ไม่ใช่ค้อนนะ กูว่าอันนี้เป็น กูว่าในนั้นมันอาจจะมีคีย์การ์ดก็ได้ เออ เป็นไปได้นะ แล้วตอนนี้ต้องใช้กุญแจสีเหลือง กูต้องไปตามหามันก่อน อู้ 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 ไอ้เหี้ยไม่ เอ้ย เออ เออ โอ้ย ซี่โครงกู ซี่โครงกู โอ้ อู้ กระดูกกู โอ้ แอะ โอ้ โอ้ กูกลับลุกขึ้นมาได้ เอ้ย โอ้โห เหี้ย กระดูก ดีให้มาหา แล้วไหนคีย์การ์ด ไม่ใช่ แล้วไหนกุญแจกูวะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ กูลืม เออ โอเค ได้มาละ ไปไขกัน มันต้องมีคีย์การ์ดอยู่ในนั้นแน่นอน อ่ะ โอ้ คีย์การ์ดจริงด้วย เออ ว่าแต่นี่คีย์การ์ดใช่ ใช่ มันคือคีย์การ์ด แต่มันคือหนังสือ แต่คิดไปแล้วกันนะ มันคือคีย์การ์ด ไปกันเลย โอเค เสียบตรงนี้ก่อน ชึ้งชึ้ง นี่ไง ได้ผลแล้ว เออ เราต้องไปตามหาค้อนต่อ เออ โอเค ฮะ โอ๊ย อ้อม กูต้องอ้อม โอ้ ค้อน เฮ้ย เฮ้ย เช็ดเข้ค้อน มาได้ไงวะ ถูกไหม อ้า เออ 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 ต้องใช้พลังจิตแทนเลยกู เออ เออ โอ้ ขากู ทีแล้วก็แค่เปิดประตู ต้องใช้กุญแจสีขาว เยี่ยมมาก I will come back. โอ้อ้าวอ้าวอ้าว get out bro. มึงเดี๋ยวอู้โอ้โหกูเอง รอบนี้กูมีฟืนกูหน่อยอู้ฟืนจริงด้วย thank you มากโอ้ยแล้วตอนนี้ฉันมีอาวุธใหม่ ฉันจะฆ่านายเดี๋ยวนี้ Shut up ไอ้อ้วน โอ้เอาโอ้โอ้ไม่ได้ผลหรอกเอ๊ะโอ้ยเอออะโอ้ยก็ทำไมคอมึงกะจังวะโอ้ชูมกูยังรอดอยู่เว้ยแต่กูเหลือแค่นี้ถีบแม่งเลยโอ้ได้ไงวะนั่นอ่ะเออป่ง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 โอ้สตันอีกแล้วโอ้กูรอดได้ไงวะกูรอดได้ไงปล่อยกูรอดกูรอดแต่กูต้องเหลือแค่ครึ่งตัวต้องไปต่อจึงจึงจึงเรียบร้อยเออกูรวมพวกนี้หมดแล้วนี่เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอกูไม่มีปัญญาทำมาอู้มาแล้วกุญแจที่กูต้องการเอไม่เอาตัวไปด้วยนี่ฮะเปิดแล้วไปลาก่อนนะไอ้บ้านนี่ขอให้โชคดีนะปิดแม่งเลยโอ้แล้วตัวกูอะแล้วตัวกูอะไม่ต้องเอาตัวไปเพราะว่ามึงอะไร้ประโยชน์ไม่ตัวกูกลับมาแล้วแล้วกูไม่เคยมีวันตายแต่เพื่อนกูตายไอ้เหี้ยแล้วกูต้องการให้เพื่อนกูกลับมาแล้วกลับมาเออโอ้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 โหโอ้เพื่อนกูกลับมาแล้วเย้กลับบ้านกันเถอะเพื่อนโอเคเรากลับบ้านกันเลยว้าคุณช่วยลากกูไปด้วยตอนนี้กูพิการแล้วเนี่ยโอ้โอ้ก็ได้มึงทำอะไรโยนมึงไงโอ้มัวแฮะแฮะแฮะจบคลิปแล้วไอ้ขว